เรียนคณะกรรมการการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice การพัฒนาความคิดโดยการทำสมาธิ ห้า กิจกรรมวิถีธรรมวิถีพุทธ โดยนางมนัสวีไตรทอง ตำแหน่งครูคศหนึ่ง โรงเรียนบ้านตะเคียน กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม
ความเป็นมาและความสำคัญ บวร คือการเกื้อกูลสัมพันธ์ของ บ้าน วัด โรงเรียน ด้วยศรัทธา และที่จะหล่อหลอมความเจริญงอกงาม บ่งบอกถึงวัฒนธรรมอันเกิดจากการร่วมกันพัฒนาสมาชิกในสังคมให้เป็นผู้มีจริยธรรมดี ความรู้ดี ประพฤติดี นำไปสู่การสร้างสรรค์สังคมที่อยู่ร่วมกันอย่างปกติสุข คือแนวทางการพัฒนาผู้เรียนโดยใช้หลักไตรสิกขา คือ ศีล สมาธิ ปัญญา อย่างบูรณาการตามวิถีแห่งพุทธธรรม สอนให้รู้ ทำให้ดู อยู่ให้เห็น ความสำคัญ บวร บ้าน วัด โรงเรียน บ้าน โรงเรียนบ้านตะเคียนมีเขตบริการสามหมู่บ้าน คือบ้านตะเคียน บ้านบวรรัฐ และบ้านโนนกลาง วัด โรงเรียนบ้านตะเคียนได้รับการสนับสนุนจากวัดตะเคียนบวรรัฐ โรงเรียน โรงเรียนบ้านตะเคียนมีเป้าหมายให้นักเรียนมีความร่วมมือกับวัดและชุมชนในหมู่บ้าน วัตถุประสงค์ของผลงาน หนึ่ง เพื่อสร้างความร่วมมือระหว่างบ้าน วัด โรงเรียน และสถานที่ราชการในชุมชน สอง เห็นความสำคัญของสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ สาม สามารถนำความรู้และประสบการณ์ที่ได้ไปปฏิบัติจริง สี่ เป็นคนมีคุณธรรมสามารถดำรงอยู่ในสังคมได้อย่างเป็นสุข
เป้าหมาย เชิงปริมาณ หนึ่ง ครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนบ้านตะเคียนจำนวน สิบสี่ คน สอง นักเรียนโรงเรียนบ้านตะเคียนจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด คน
เป้าหมายเชิงคุณภาพ ครูจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบโรงเรียนวิถีพุทธได้อย่างมีคุณภาพ นักเรียนมีคุณธรรมจริยธรรมในตนเอง กระบวนการผลิตผลงานหรือขั้นตอนดำเนินงาน เราใช้กระบวนการ พี ดี ซี เอ P ก็คือการวางแผน ครูและบุคลากรทางการศึกษาร่วมกันวางแผนตามโครงการที่กำหนดไว้ Do ขั้นลงมือปฏิบัติตามแผนที่กำหนดไว้ C เช็ค นิเทศ กำกับติดตามให้ข้อเสนอแนะในการดำเนินงานตามโครงการตามกิจกรรมต่างๆ A Act การประเมินโครงการ ทำรายงานเสนอต่อผู้ที่เกี่ยวข้อง ภายใต้กิจกรรมการพัฒนาความคิดโดยการทำสมาธิ ห้า กิจกรรม วิถีธรรมวิถีพุทธ กระบวนการผลิตผลงานหรือขั้นตอนดำเนินงาน หลักการดำเนินงานแนวทางพัฒนาผู้เรียนโดยใช้หลักไตรสิกขาคือ ศีล สมาธิ ปัญญา เป็นฐานคิดในการพัฒนาผู้เรียนทางด้านพฤติกรรมทางจิตใจและปัญญา ศีล คือการกำหนดข้อปฏิบัติหรือสิ่งที่ควรศึกษาอบรม เป็นเป้าหมายของการพัฒนาผู้เรียน สมาธิ คือขั้นตอนของการฝึกอบรมจิตใจให้เหมาะสม ตั้งมั่นในลักษณะที่พร้อมจะปฏิบัติงาน เป็นขั้นที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมเดิมไปสู่พฤติกรรมเป้าหมาย ปัญญา คือการรู้แจ้งในผลของการปฏิบัติ ผลการดำเนินงาน ด้านปัจจัยนำเข้า Input นักเรียน มีวิถีชีวิตสอดคล้องกับหลักพุทธธรรม คือมีศีลห้า ตามหลักไตรสิกขา และมีสภาพแวดล้อมที่สงบ ปลอดภัย ร่มรื่น ด้านผลผลิต Output นักเรียนได้รับการพัฒนากาย วาจา จิตใจ และสติปัญญา อย่างบูรณาการ ด้านผลกระทบ Outcome โรงเรียนได้รับความไว้วางใจ เชื่อมั่น ศรัทธา และความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ตามหลักบวร ปัจจัยความสำเร็จ โรงเรียนบ้านตะเคียน ได้จัดกิจกรรมตามโครงการแกนนำโรงเรียนวิถีพุทธ เพื่อให้เกิดความมุ่งมั่นในการพัฒนาผู้เรียนให้ได้มาตรฐานชาติ ส่งเสริมการเรียนรู้โดยใช้สื่อเทคโนโลยี อีกทั้งปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม ความเป็นประชาธิปไตย ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ปัจจัยความสำเร็จ การจัดกิจกรรมเกี่ยวข้องกับพุทธศาสนาเป็นหลักการสำคัญ และกิจกรรมในวันสำคัญต่างๆ ก็จะเป็นกิจกรรมที่บูรณาการเข้ามาให้นักเรียนได้ซึมซับเข้าไว้ในตัวของนักเรียน และปฏิบัติจนเป็นปกติวิสัย ซึ่งกิจกรรมการพัฒนาความคิดโดยการทำสมาธิ ห้า กิจกรรม วิถีธรรม วิถีพุทธ ดำเนินการได้สำเร็จและเด่นชัด คือ กิจกรรมเติมเต็มบุญหนุนนำชีวิต โรงเรียนได้จัดกิจกรรมทำบุญตักบาตรเป็นประจำทุกเดือน เดือนละหนึ่งครั้ง ซึ่งเป็นกิจกรรมทางพุทธศาสนา เป็นกิจกรรมเพื่อเป็นการปลูกฝังจิตสำนึกให้ผู้เรียนเข้าใจถึงหลักธรรมคำสั่งสอน และเป็นพุทธศาสนิกชนที่ดี ได้ร่วมกันปฏิบัติตามหลักศาสนาได้ถูกต้อง และรู้จักรักษาอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีไทย สืบสานและประสานความสัมพันธ์ที่ดี และมีจิตอาสาต่อสังคม กิจกรรมค่ายคุณธรรมนำทางสู่ความดี ได้จัดกิจกรรมการเข้าค่ายคุณธรรม เป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นเพื่อปลูกฝังให้นักเรียนโรงเรียนบ้านตะเคียนปฏิบัติตนในพระพุทธศาสนาได้อย่างถูกต้อง และเป็นการฝึกให้นักเรียนได้มีความประพฤติที่เหมาะสมกับวัย ควรปฏิบัติตนในศีลธรรมอันดีงาม สามารถอยู่ร่วมกันกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข กิจกรรมเด็กดีมีจิตอาสา เพื่อให้นักเรียนรู้หน้าที่ของตนเอง และมีความรับผิดชอบ ทำหน้าที่ของตนเองด้วยความเต็มใจและมีความสุข การปฏิบัติในเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที ของทุกๆวันพุธที่โรงเรียน กิจกรรมจิตอาสาของนักเรียนทุกคนจะรู้หน้าที่ของตนเอง ทำเขตบริเวณที่รับผิดชอบในบริเวณต่างๆที่นักเรียนรับผิดชอบ กิจกรรมสมาธิดีสติเลิศเกิดปัญญา ในทุกๆวันก่อนเข้าเรียนภาคเช้า ทั้งครูและนักเรียนจะนั่งสมาธิเป็นเวลา ห้า นาที และช่วงพักเที่ยงจะมีการสวดมนต์ไหว้พระก่อนเข้าเรียน ใช้เวลา สามสิบ นาที เพื่อเจริญสติปัญญา ตั้งมั่นกายในสติชั้นต้น โดยให้อยู่กับลมหายใจ ลมหายใจให้รู้ว่าหายใจเข้า หายใจออกให้รู้ว่าหายใจออก เพื่อฝึกให้ตนเองมีสติรู้ตัวอยู่ตลอดเวลาว่ากำลังทำอะไร เมื่อมีสมาธิดีย่อมเกิดสติและเกิดปัญญา กิจกรรมพระท่านสอนน้อมใจฟังธรรมะ ทางโรงเรียนได้รับความเมตตาจากพระคุณเจ้า เจ้าอาวาสมาเป็นองค์ให้ความรู้ธรรมศึกษา พุทธประวัติ ศาสนพิธี เบญจศีล เบญจธรรม แก้กระทู้ธรรม บทสวดต่างๆ ซึ่งโครงการนี้ส่งผลให้นักเรียนมีความรู้ ความเข้าใจ ผ่านการปฏิบัติจริง ทำให้เกิดองค์ความรู้ที่ถาวร เป็นคนดีของครอบครัว สังคม และประเทศชาติ นักเรียนสามารถนำมาใช้ในการสอบนักธรรมชั้นตรี นักธรรมชั้นโท และนักธรรมชั้นเอกต่อไป
ดังนั้นการดำเนินชีวิตของทุกคนจะต้องมีสติในการดำเนินชีวิต ดั่งคำที่ว่าสอนให้รู้ ทำให้ดู อยู่ให้เห็น ข้าพเจ้า นางมนัสวี ไตรทอง ขอบคุณค่ะ